ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาติดตามบรรยากาศสดๆที่เชียงใหม่นะครับคุณผู้ชม มาดูมาชมกันครับนี่คือบรรยากาศสดๆเลยครับนะที่สนาม สมโภช700 ปีเชียงใหม่นะครับ นี่ฮะอยู่ที่หน้าสนามบอกเลยวันนี้สนามแตกแน่นอนครับคุณผู้ชมมาดูกันครับ นี่ครับนี่ฮะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับที่เชียงใหม่ตอนนี้ 5:30 นนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับวันนี้บอกเลยว่าสนามแตกนะครับเพราะว่า วันแรกที่ผมมาในเกมที่ใจไทยเจอกับเลบานอนเนี่ยคนไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยขอเช็คเสียงกับภาพก่อนเสียงภาพโอเคไหมถ้าโอเคกด1เข้ามารัวๆหน่อยครับคุณผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียงภาพโอเคไหมครับถ้าโอเคแล้วฝากกด1กันเข้ามารัวๆครับนี่ฮะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศครับ ยาวๆขอบคุณครับขอบคุณครับครับ นี่ฮะแฟนๆมาเพียบเลยครับภาพเบลอเหรอ ภาพอาจสัญญาณอาจจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยๆเดินไปนะครับนี่คือเป็นโซนที่เขาจัดขายอาหารเนาะมากันเยอะมากันเพียบเลยเดี๋ยวค่อยๆเข้าไปครับตอนนี้สนามผมเชื่อว่าวันนี้ น่าจะเยอะกว่าเกมแรกเกมแรกในประมาณ 16,000 นะครับแต่เกมนี้ผมว่าน่าจะทะลุแน่นอนครับ มาครับมาเบอร์เหรอฮะ เสียงชัดแต่ภาพเบลอก็อาจจะเป็นเรื่องสัญญาณนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไล่เรียงไปครับนี่ฮะ นี่ฮะ อากาศอบอ้าวมากครับฝนเพิ่งจะ ตกไปเมื่อสักครู่เองครับใครมีอะไรคำถามมาจัดหนักจัดเต็มมาได้เลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันสำปะหลังทอดกรอบ
มันสำปะหลังก็มาครับ มันสำปะหลังก็มา มีตั๋วปล่อยหน้าสนามมีครับมีตั๋วปล่อยหน้าสนามอยู่ครับนี่ฮะ มาดูกันครับนี่ฮะ โอ้เยอะมากครับ แอด VIP ไหมครับเช็ดหน้ากล้องหน่อยครับเดี๋ยวผมเช็ดให้แม่ได้ครับทำตามสั่งเลยเช็ดหน้ากล้องนิดนึง น่าจะชัดขึ้นนะ ฟ้ามืดครับฟ้าเริ่มมืดฝนตกก่อนเกมครับผู้ชม ฝนตกก่อนเกมครับก็เลยทำให้ณวันนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่า อากาศร้อนๆหน่อยครับสวัสดีทักทายทุกท่านเลยครับ พกเสื้อกันฝนไปไหมครับไปครับไป11ตัวจริงน่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนเยอะนะครับยังคงผู้เล่นชุดเดิมอยู่นะครับคุณผู้ชม นะ11 วันนี้11ตัวจริงไม่น่าจะเปลี่ยนเยอะครับ ฝนตกไปแล้วก่อนเกมครับตอนนี้อากาศที่สนามค่อนข้างร้อนมากครับคุณผู้ชมและนี่คือบรรยากาศบริเวณหน้าสนามนะครับว่าคนเยอะจริงๆครับเยอะจัดเลยฮะนี่ฮะโอ้โห
ตอนนี้นะครับฟุตบอลคู่แรกนะครับ
เนี่ย ภาพเหมือนเป็นฝ้านะเนี่ย
อินเดียนะครับกับเลบานอนนะครับ
ไปชมบอล
กำลังเริ่มลงสนามแล้วนะครับฟุตบอลคู่แรกนะครับ
ไปเที่ยวด้วยเนาะใช่ครับได้เที่ยวได้ชมด้วยครับ
17:35 นา
เยอะเยอะมากครับตอนนี้เยอะมากนี่ฮะ
นะครับอินเดียกับเลบานอนนะครับ
วันนี้มาโน่น่าจะเครียดกว่าทุกคนครับสวัสดีทักทายทุกท่านนะครับ
ลงสนามเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับวันนี้
วันนี้ไม่ไลฟ์สดตอนแข่งนะฮะ
รับบัตรแล้วรีบเข้าไปดูนะครับ
ใช่ครับใช่ครับนี่ คนเยอะมากครับนี่ครับกองเชียร์เยอะมากครับ
ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน
นี่ฮะ เพียบเลยครับ
ที่เข้ามา
เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไปดู
และเดี๋ยวจะมีบัตรรอบพิเศษในรอบ 18 นาฬิกา
บรรยากาศต่างๆนะครับคุณผู้ชม โทษนะครับเอาครับนี่
อดใจรออีกนิดนึงนะครับอดใจรออีกนิดนึง
ฝ นตกนะฝนตกฝนตก นี่ฮะ แต่คนเยอะแต่คนเยอะมากแต่คนเยอะมากครับ นี่ฮะคนเยอะจริงมาร่วมกิจกรรมกันเพียบเลยนะครับนะ ฝนไม่น่าจะตกตอนแข่งแล้วนะครับตอนนี้ ฝนไม่น่าจะตกตอนแข่งแล้วนะครับตอนนี้มาเพียบเลยครับ เยอะมากครับตอนนี้ ดูครับ กิจกรรมต่างๆเต็มหน้าสนามไปหมดครับคุณผู้ชม
ครับเอาไว้ในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างด้วยขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ
ยาวๆครับยาวๆ สวัสดีครับสวัสดีทักทายทุกท่านครับ มาครับมา เดี๋ยวไปยืนหน้าสนามด้วยตรงนี้อันตรายนะครับเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เพลงซะก่อนนะครับเขาเปิดเพลงกันทุกที่แล้วตอนนี้
เอาเป็นว่ากิจกรรมของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างก็ยังคงมีมอบให้กับทุกท่านอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาบอกเลยว่าอย่าเพิ่งรีบผ่านนะครับเราแวะมาร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันก่อนเพราะว่าวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรามีของมาแจกเยอะมากๆเลยเอาเป็นว่าในตอนนี้
นี่คือบริเวณหน้าสนามนะครับคุณผู้ชมนะ ภาพไม่ชัดเลยครับ เห็นหน้าแอด นะฮะนี่ เอาครับเอาเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเดินผ่านไปโซนด้านหน้า
ได้ดูบริเวณหน้าสนามอีกรอบนึงนะครับตอนนี้
ไปดูในโซนอาหารกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับแวะสนุกสนานกันก่อนแล้วก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยด้วยกันบริเวณด้านในเลย
อยู่บริเวณหน้าสนามเป็นที่เรียบร้อยครับ ณตรงนี้แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคนที่ สนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่มาเยอะจริงๆครับแล้วก็มากันมหาศาลเลยนะครับแม้ว่าตอนนี้คู่แรกนะครับระหว่าง อินเดียกับเลบานอนจะเพิ่งเริ่มลงแข่งนะครับนะ นี่ มาครับมาให้ดูครับยาวๆ เอาครับ นี่ฮะเน็ตกระดูบินมาก อาจจะปรับ ไลฟ์สดเป็น SD ก็ได้นะครับอาจจะช่วยได้นะฮะ นี่ฮะหน้าสนามนะตอนนี้คนก็ เริ่มทยอยเดินทางเข้าสู่สนามนะครับ
ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็ยังคงมีพี่น้องนะครับ
แอดบอกอายุผมก็พอสมควรเห็นหน้าแล้วนะคะ สวัสดีครับสวัสดี
ท่านเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับบอกเลยว่าวันนี้
บิ๊กแชมป์ดูคู่อินเดียกับเลบานอนไหมครับกำลังแข่งขันกันอยู่ครับ
เป็นวันที่พวกเรารอคอยนะครับตลอดระยะเวลาผ่านไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
อันนี้ผมแอบมาไลฟ์ก่อน มาไลฟ์ที่หน้าสนามก่อนนะครับ
ที่ King Cup ได้มาจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ
นะตอนนี้เนี่ยดูครับ มาเพียบเลยครับคุณผู้ชม
ปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วบรรยากาศที่พวกเราจะได้รวมพลังนะครับเชียร์ทีมชาติไทยไปพร้อมๆกันและวันนี้ครับ
ดูครับโอ้โห วันนี้คนดูมา เรื่อยๆแล้วก็มาเยอะจริงๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดี
เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับแน่นอนความสนุกความลุ้นระทึกจะต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทีมชาติไทย
นี่ฮะ ดูครับนี่ฮะ หน้าสนาม
จะได้ลงแข่งกันด้วย
ความขาวมาครบครับนะ
และก็อย่าลืมนะครับร่วมเป็นแรงเชียร์ใจเป็นกำลังใจกับทีมชาติไทยของเราคว้า
ทายผลวันนี้หน่อยค่ะ โอกาส จุดโทษก็มีเยอะ นะครับโอกาส จุดโทษก็มีเยอะนะครับนะ
รางวัลชนะเลิศมาแล้วกันนะครับแต่ว่าในตอนนี้
นี่ฮะนี่
ที่
วิดีโอ 8 บิตนะฮะ
อยู่บริเวณโซนข้างหน้าสนุกสนานกันให้เต็มที่เลยนะครับเรายังคงมีกิจกรรม
ภาพไม่ชัดเลยครับโอ้ขออภัยด้วยนะฮะ ภาพชัดเหมือนวิดีโอสแควร์เลยครับนะ
เยอะแยะมากมายจากผู้ใหญ่ใจดี
นี่ฮะ
เอาสิ่งดีๆมามอบให้กับพวกเราทุกคน
กองเชียร์ก็เดินกันมาเรื่อยๆครับทยอย
ก่อนที่จะได้เดินเข้าไปโซนบริเวณด้านในนะครับเอาเป็นว่าในตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพ
เดินเข้าสู่สนามนะครับ นี่
หรือว่าอยากจะเก็บภาพความ
เดินทยอยเข้าสู่สนามครับค่อยๆเดินมา
ใจกับทีมชาติไทยเรียนเชิญเลยนะครับที่
เรื่อยๆครับตอนนี้
We Support Thailand นะครับเรามาถ่ายภาพกับนักเตะทีมชาติกันก่อนที่จะมุ่งเข้าไปบริเวณด้านในช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านตามอัธยาศัยกันเลยและอีกสักครู่เดียวครับ
นี่ครับ ก็ให้ดู ยาวๆก่อนนะครับนะตอนนี้ ดีครับกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยครับมันจะได้ไม่หายไปไหนครับใช่ครับใช่
เราจะเดินช้อปปิ้งแล้วก็สนุกสนานกันต่อสำหรับกิจกรรมบริเวณด้านหน้านะจ๊ะในตอนนี้
ได้อยู่กันครับ นี่ฮะ โอ้เยอะจริงครับเยอะครับ
เรียนเชิญทุกท่านตามอัธยาศัยกันก่อนเลยครับ
แฟนๆที่มีตั๋วก็เยอะเลยครับ ซัปโปโรโนยิงยับเยินเลยครับนะ ภาคกรุงเทพครับแอดภาคกรุงเทพครับภาคกลางครับภาคกลาง นี่ฮะ บรรยากาศดีมากครับเมื่อวันแรกที่ผมมาผมว่า น่าจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะยาวๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอครับสวัสดีครับนี่ครับพี่เขามาเชียร์ ที่สนามครับ ดูครับแชมป์อยู่สนาม700ปีกะใช่ครับใช่อยู่เล่นอยู่สนาม700ปีเลยครับ มาครับนี่ให้ดู ใครอยากดูตรงไหนบอกเลยนะครับนะ จัดใหม่ครับดู เสียงเด็กมากๆครับนะนี่ฮะ ยาวๆครับยาวๆครับโอ้โห ยาวๆครับยาวๆๆครับโอ้โห เสียงลิขสิทธิ์เหลือเกินครับนี่ฮะ เอาครับเอา นี่ครับ ให้อยู่กันยาวๆครับตรงนี้ มาเพียบเลยครับ ดูครับดูครับโอ้โห
สีก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องบอกก่อนว่าเพจของเรานะครับ
นี่ฮะ
สีไม่ตกนะครับ
นี่ฮะ
ตากแดดก็ไม่ซีดนะครับด้วยเสื้อคุณภาพของเรานะครับ
เยอะๆครับเยอะๆอันนี้กองเชียร์มาเพียบเลยครับ
ตัวนี้สั่งย้อมและทอพิเศษเลยนะครับ
แบบ
ของวอลลิกนะครับ
ข้างสนามนี่มาเพียบเลยนะคุณผู้ชม
ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมตอนนี้หางแถวอยู่ที่ผมแล้วนะครับหางแถวอยู่ทางนี้นะครับ
เยอะจริงครับเยอะจริง นี่ฮะ เยอะจริงครับ โอ้โห
สนอกสนใจจะชำระเงินนะครับ
มาเยอะไปหมดเลยครับนี่ฮะ
วันนี้เข้าคิวนะครับมาตรงนี้นะฮะยืนโบกมืออยู่ตรงนี้ต่อแถวได้เลยนะครับ
บูธ AIS หน่อยครับโอ้โหบูธคนเพียบเลยฮะ นี่ครับ
หางแถวอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
มาครับมา
ตอนนี้หางแถวตรงนี้นะครับ
กองเชียร์เยอะมากครับมากันพรึบพรับไปหมดเลยครับคุณผู้ชม
แคชเชียร์ก็พร้อมให้บริการนะครับวันนี้ พี่ๆทีมงานวอลลิกนะครับ
นี่ฮะ
วันนี้พร้อมให้บริการอยู่ด้านในบูธของเราแล้วนะครับ
บิ๊กแชมป์ปักตะไคร้ด่วน ฝนตกไปแล้วครับฝนตกไปแล้วฝนตกไปแล้วครับนี่เป็นบูธหน้า AIS นะฮะ
น้องๆ staff นะครับเสื้อสีดำสายสีเขียวคอยจดออเดอร์ส่งให้นะครับ
บูธหน้า AIS นะครับก็ถือว่า
ลูกค้าไม่ต้องหยิบสินค้ามานะครับเดี๋ยว
มากันเยอะไปหมดเลยครับตอนนี้
หยิบตัวใหม่ให้นะครับ
โอ้โหยาวๆเลยครับคุณผู้ชม
ต่อแถวได้เลยนะครับต่อแถวได้เลย ต่อแถวได้เลยนะครับหางแถวอยู่ตรงนี้ครับต่อแถวได้เลยครับ
สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับสวัสดีทักทายทุกท่านเลย
ต่อแถวได้เลย
คนเยอะๆครับวันนี้ เยอะๆเพียบไปหมดเลยครับนี่ฮะ ให้ดูครับ โอ้กองเชียร์เยอะมากจริงๆครับคุณผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ มาอยู่กันตรงนี้เพียบไปหมดเลยครับ นี่กองเชียร์ ค่อยๆเดินทางเข้าสู่สนามเรื่อยๆนะครับ ภาพเสียงโอเคไหมถ้าโอเคแล้วกดหนึ่งกันเข้ามารัวๆหน่อยนะครับนะ ฮะภาพเสียงโอเคไหมครับ สวัสดีครับนี่ฮะ อ๋อเยอะไปหมดเลยครับตอนนี้ สำหรับกองเชียร์ที่กำลังเดินทางเข้าสู่สนามนะครับ นี่ฮะยาวๆครับยาวๆ นี่ฮะ วันนี้เบนเดวิสจะได้ลงไหมครับแอดโห ผมว่าเปอร์เซ็นต์ยากเหมือนกันเนาะ จะได้ลงนะ บิ๊กอวยคาสนามครับ เสียงโอเคแต่ภาพเบลอนะครับนะ เสียงโอเคแต่ภาพเบลอนะครับ ภาพแตกมากครับฉันซื้อเน็ตด่วนเพิ่มนะฮะ ครับ นี่คือ บรรยากาศนะครับ ดูครับดูครับนี่ฮะ